ของ
ทีมงาน
สายเกี่ยว
ไลร์เพ้อเจ้อ
เบิ่งหน้านี่นะ
ว้า
โอ้ผูกจอมมาอีก พอดีเลย
มันรุ่มไหล
แหสิบศอก ลูกแหสี่โลกว่า มาดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไร
โอ้โดดตึงตังตึงตัง
ทำโดดเมื่อน่ะบ่ ดึงปลาคอยตาบตาบ
ว้า ไหนอ่ะ
เราจับไอ้ต้น
ว้า
โลสองขีด
หรือขีดสองโล
ส่งใกล้ๆหน่อยมันจะใหญ่ ภาษาอีสานเรียกว่าแล้วแรงครับแล้วแรง อีสานเรียกว่าแล้วแรงครับหนึ่งคนครับ